One, two, three, four.
Everyone, welcome to On the Trip Together. สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ On the Trip Together นะครับผม ก็ทริปนี้นะฮะ ผมกำลังจะซื้อตั๋วรถไฟนะ เตรียมเหรียญไว้ละ ก็เป็นรถไฟ local นะ ของประเทศญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าวิธีการซื้อรถไฟ local ที่ประเทศญี่ปุ่นต้องทำไงบ้างไปไปดูกัน ครับ อันดับแรกเลยนะฮะ ให้เราดูตรงนี้ก่อน นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะยูระ station นะ แล้วนี้ผมจะไปเนี่ยคุราโยชิ นี่
Make your selection below.
จำนวนเงินมันก็คือ สองร้อยเยน
请选择按钮。원하는 버튼을 선 택해 주세 요.
อ่ะ คือเราอยู่ตรงนี้ อาจจะไปตรงนี้ ค่าตั๋วสองร้อยเยน โอเคพอเรารู้
Make your selection below.
เรารู้ราคาแล้ว
请选择按钮。
เราก็มาตรงนี้ครับ
원 하 는 버튼을 선택해 주세 요.
นี่มาที่ตู้นะ เรามาที่ตู้ อันดับแรกก็เลือกภาษาอังกฤษก่อน
Guidance will be displayed in English.
อืม ก็ purchase ticket นะครับผม แล้วคราวนี้เราไปกี่คนผมไปสองคนนะมากับพี่สาว กดเลือกตรงนี้สองคนนะ แล้วเมื่อกี้ค่าตั๋วมันสองร้อยใช่ไหมเราก็ดูตรงนี้ นี่สองร้อยเยนคืออันนี้ที่ตั๋วของเรานะ แล้วเขาก็บอกมาว่าสองใบนะ ตั๋วสองใบสำหรับสองคนนะครับ ทั้งหมดมันสี่ร้อยเยนนะครับผม ให้เราจ่ายเงินจ่ายเป็นเหรียญก็ได้หรือจ่ายเป็นแบงก์ก็ได้นะ อันนี้ผมของผมเป็นเหรียญ ผมก็หยอดไปตรงนี้ เดี๋ยวหมดแล้ว พอเราหยอดครบแล้ว นี่มันก็จะขึ้นตรงนี้ว่าครบแล้วสี่ร้อยเยนนะครับผม แล้วตั๋วก็จะออกมาตรงนี้ อ่าเรียบร้อยเห็นไหมสองใบ ได้มาแล้วสองใบเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็เอาไปขึ้นรถได้เลยนะครับผมแค่นี้เองง่ายๆนะครับผม เรียบร้อยได้แล้วอ่าแล้วก็สถานีเนี้ยที่ผมอยู่อ่ะอ่าปกติถ้าสถานีใหญ่ๆอ่ะเขาก็จะเอาตั๋วสอดเข้าไปใช่ไหมอย่างที่ทุกคนรู้นะตั๋วสอดเข้าไปใน machine นะนะ เสร็จแล้วเราก็ไปไปดึงออกเอ่อพอเราเข้าไปปุ๊บแล้วมันก็จะมีให้ดึงออกตรงปลายทางนะแล้วเราก็ดึงออก แต่สถานีนี้มันไม่มีครับ เขาให้ใช้ใบนี้โชว์กับเจ้าหน้าที่แทนนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูโชว์ยังไงไป ป่ารถไฟจะมาแล้ว
でもさ、入場券お買い求めくださいってないのに。
นี่เห็นไหมสถานีนี้ปกติเขาจะมีเครื่องสอดบัตรใช่ไหม
でも乗り場多分こっちよな。
สถานีนี้เขาไม่มี นี่ แล้วก็เปิดประตูเข้ามาได้เลยนะ เอา ไม่รับ ไอ ซี การ์ดด้วย ต้องซื้อบัตรอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเรารถไฟมา พอไปถึงที่สถานีปลายทางอะนะ ก็ โชว์เหมือนกัน สถานีที่ผมจะไปคือสถานีคุราโยชินะฮะ แล้วก็ใช้โชว์เหมือนกันนะ เขาไม่มีเครื่องเสียบ นะ เดี๋ยวถึงปลายทางแล้วไปเดี๋ยวถึงปลายทางแล้วไปดูนะฮะว่า โชว์แบบไหนไป ก็คนมันเยอะ
倉吉です。車内にお忘れ物、落とし物ございませんようご注意ください。ご乗車ありがとうございました。倉吉です。乗り換えのご案内です。じゅうごじにじゅうななふん発、特急スーパー松風じゅうごう鳥取行きはにばん乗り場から発車いたします。ご乗車ありがとうございました。倉吉です。この列車はじゅうごじななふん発。
มา เราก็มาถึงสถานีคุราโยชิ สถานีปลายทางของเราเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แหม ก็นะตอนที่บอกว่าตามสถานีใหญ่ๆเราก็ต้องเอาบัตรอันนี้สอดใช่ไหม แต่สถานีนี้มันไม่มีเครื่องสอดนะฮะ เราก็ต้อง เอาอันนี้ โชว์กับเจ้าหน้าที่นะ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดู นี่เห็นไหมถ้าเป็นสถานีใหญ่ๆเราก็ต้องสอดบัตรใช่ไหมอันนี้ไม่มีที่สอด
ありがとうございました。
Thank you แล้วก็ตัวสมาร์เรียบร้อยฮะ ไม่ต้องสอดบัตรให้ยื่นบัตรให้กับเจ้าหน้าที่ โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย Thank you for watching me. See you next trip. Bye.